เวต้องไปหาประสบการณ์แล้วแบบก้อนแบบก้อนคือแบบใดเฮรแบบก้อนคือแบบใดทุกคนได้ยินเสียงไหมคะอาเสียงดีไหมคะตอนนี้อาเสียงดีนะคะคำถามที่เก้าหากใช้น้ำยาซักผ้าแบบก้อนแบบก้อนคือแบบใดเฮรแบบก้อนคือแบบใดแบบก้อนคือคือแบบใดเนาะแบบ แบบเจลใช่ไหมเออการสักผ้าแบบเจลใช่ไหมจะใส่ลงไปอย่างไรคะ จะบอกว่าการที่เราจะใช้น้ำยาซักผ้าที่เป็นก้อนที่เป็นเจลซักผ้าเนี่ยที่มันเป็นก้อนๆที่มันจะแบ่งเป็นน้ำยาปรับพ้นุนุ่มกับน้ำยาซักอะไรเงี้ยสองช่องใช่ไหมเราก็สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะกับเสื้อผ้าที่เราจะซักก็คือเมื่อเราใส่ผ้าเไปเราเปิดฝาฝาเครื่องก่อนใช่ไหมคะเปิดฝาเครื่องเสร็จใส่ผ้าเข้าไปพึ่บพึ่บพึ่บเสร็จโยนเจลเข้าไปเลยะคะ่ะพึบ <Squ el g> แล้วก็กดปิดนะคะหยอดเหรียญกดเลือกอุณหภูมินะคะหยอดเหรียญแล้วก็กดสตาร์ท แค่นี้เองค่ะพูดเร็วไงหายใจไม่ทันแค่นี้เองค่ะก็จะเป็นการเสร็จสิ้นค่ะไม่ต้องไปเติมอะไรใดๆเลยนะคะจะบอกให้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสะดวกอย่างหนึ่งเนาะในการซักผ้าน่ะเวต้องไปหาประสบการณ์และต้องแบบว่าไปลองซักด้วยเจลซักผ้าบ้างและไปคำถามที่กาคำถามทุกคนได้ยินเสียงบีไหมคะตอนนี้